นายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นประธานเปิดการประชุมเครือข่ายห้องปฏิบัติการเขตสุขภาพที่ 4 5 และ 6 ประจำปี 2568 พร้อมเผยผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อหาภาวะดื้อต่ออินซูลิน HOMA-IR สนับสนุนโครงการวิจัย ประสิทธิผลของการใช้โปรแกรมเวชศาสตร์วิถีชีวิต เพื่อให้โรคสงบในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน ชนิดที่ไม่ต้องการอินซูลิน โดยศึกษาในสถานการณ์จริงในเขตพื้นที่สุขภาพที่ 4 และมีการนำเสนอผลงานของบูธนิทรรศการ การนำเสนอผลงานวิชาการแบบ Oral Presentation การเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน พร้อมทั้งนำเสนอผลงานวิชาการรูปแบบโปสเตอร์ และบูธนิทรรศการ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากเทคนิคการแพทย์หญิงสิริภากรแสงกิจพร นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ทรงคุณวุฒิเป็นผู้มอบรางวัลการนำเสนอผลงานทางวิชาการทั้งแบบ Oral Presentation และรูปแบบโปสเตอร์ ณ ห้องประชุมอิงธารรีสอร์ทนครนายก จังหวัดนครนายก เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568
นะครับ ที่เราเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของไตวาย เพราะสุดท้ายเนี่ยผู้ป่วยหลายๆรายก็จะไปสู่ตรงนั้นจะ10 ปีข้างหน้า 20 ปีข้างหน้า 30 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีภาวะไตวายเนี่ยคนไข้ ที่ได้รับยาต้านเบาหวานจะไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะการกิน โดยเฉพาะ พฤติกรรมในการออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวตัวเองนะครับ อารมณ์ต่างๆ แต่พอมีภาวะเรื่องไตเข้ามาเกี่ยว เขาจะกลับมาจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นี้ทำอย่างไรล่ะ เราจะมีกลยุทธ์อย่างไร ให้กลุ่มคนที่เป็น new case เคสใหม่ๆ หรือยังไม่มีภาวะทางไตเนี่ย สามารถที่จะอยู่ไป 40-50 ปี โดยไม่มีภาวะทางไต อันนี้เป็นโจทย์สำคัญ นะครับ เลยเป็นที่มาของโครงการในเรื่องของศึกษาระดับน้ำตาลในเลือด และก็ระดับของอินซูลินในเลือด เพื่อปรับพฤติกรรม ให้คนไข้รู้จักระวังและดูแลตัวเอง ซึ่งค่าพวกนี้เนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยนตามแต่ละรอบของร่างกายนะแต่เป้าหมายเหนืออื่นใดคือทำยังไงให้กลุ่ม ที่เป็นโรค NCD นั้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ครับผม
โครงการนี้ ปกติผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการรักษาอยู่แล้ว แต่เราเพิ่มกระบวนการในเรื่องของโปรแกรม Lifestyle Medicine หรือโปรแกรมในเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิต ก็คือเป็นในเรื่องของอาหารการออกกำลังกาย ในเรื่องของการหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดในเรื่องของการนอนหลับในเรื่องของความสัมพันธ์ทางสังคมอะไรต่างๆเข้ามาเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วย ทีนี้พอเวลาที่เราทำรักษาแล้วเราเพิ่มเติมในเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตเข้าไปเนี่ยทีเนี้ยมันก็จะต้องมีการ ทดสอบว่าในเรื่องของการที่เราทำ lifestyle medicine หรือเวชศาสตร์วิถีชีวิตเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ภาวะการดื้ออินซูลินเนี่ยมันลดลงไหมหรือว่ามันเพิ่มขึ้นไหมเพื่อจะเป็นข้อมูลหรือเป็นหลักฐานในการเชิงประจักษ์ว่าการที่เราใส่ lifestyle medicine เข้าไปในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดมันสามารถที่จะลดภาวะการดื้ออินซูลินลงได้เนี่ยก็จะทำให้การดูแลผู้ป่วยเบาหวานต่อไปในระยะยาวเนี่ยเราสามารถที่จะ ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย ได้รับการดูแลที่ มี lifestyle medicine ที่ทำให้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นแล้วก็ภาวะลดต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายของการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขก็จะลดลงแล้วก็จะทำให้ต้นทุนในระยะยาวและในภาพของประเทศเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในการดำเนินงานต่อไปครับผม
ฝากทิ้งท้ายแล้ววันนี้ก็ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายนะคะ ขอขอบคุณ ทาง เขตสุขภาพที่ 4 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ได้ร่วมโครงการวิจัย แล้วก็ทำงานดีๆ อย่างนี้ขึ้นมาคาดว่างานนี้ก็จะน่าเป็นประโยชน์ที่สำคัญกับระบบสุขภาพของไทยต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ